เราก็กดตรงนี้ แต่ถ้าไอต่อไปมันจะเป็นรูป มันจะเป็นรูปให้เราใส่รูปเราข้างหลังพื้นหลังดูแล้วว่าทำไมเขาเอารูปใส่ได้ น้องโดมทำเป็นก็ไม่ยอมบอก ให้กดขวา น้องโดมก็ชอบใส่พื้นหลังชอบใส่รูปตัวเองข้างหลัง เดี๋ยว
ของมันจะบาท
เอาซีฟ ใช่ค่ะอ๋อรู้แล้ว เดี๋ยววันหลังจะหาเอารูปตัวเองใส่เวลาไม่อยู่ เดี๋ยวเอารูปยืนยิ้มใส่ เดี๋ยวหารูปตัวเองใส่ได้ไหมข้างหลัง รูปไหนดี เดี๋ยวแล้วลองเอาเลยได้อันเล่นใหม่แล้วเนี่ยได้ของเล่นใหม่ อะไรช่างระวัง อะไรเนาะ <laughs> ช่วงระวัง อะไรเนาะแมงอะไรนะ แมงงำเด้อเดี๋ยว ระวังแมงงำบ่ <laughs> สวัสดีครับ พี่ศรีกรุงน้องอาม <laughs> คุณศรีกรุงหัวเราะ ระวังแมงละงำบ่ <laughs> พิมพ์ผิด พิมพ์มาก็อ่านถูกนะ แมงละงำ <laughs> พิมพ์มาผิดก็อ่านให้ถูกเด้อ <laughs> คุณศรีกรุงหัวเราะพิมพ์ผิดว่าสันวะ จะพูดว่าอะไรคุณศรีกรุง เมื่อเช้าไม่ได้เข้า เข้าหรือเปล่า เข้าอยู่เหรอเมื่อเช้า เข้าอยู่ เข้าอยู่บ้านศรีกรุงเพื่อนขึ้นเยอะอะไม่รู้จะเข้าบ้านไหนเข้าไปบ้านใหม่ๆดู เข้าไปหาคนที่เคยเข้ามาหาเราอ่ะ ก็เลยลองเข้าไปหมดทุกคนแหละ คนละ10ละ5 นาที น้องโดมก็พ่อศรีกรุงเจอกันตอนแรงครับ เจอกันตอนแรงคุณศรีกรุงสวัสดีทักทาย บ้านคุณศรีกรุงมีกี่หลังเนี่ย4 หลังเหรอ5 หลัง6 หลัง น้องอามทานข้าวหรือยังทานข้าวเสร็จหรือยัง พี่เพนขอบคุณนะคะพี่เพนพี่เพนแหละไม่เปิดบ้าน น้องโดมก็ผมนอนเอาแรงก่อนเจ๊โอเคทำเป็นแล้วน้องโดมเดี๋ยวตอนหลังจะเอารูปตัวเองใส่ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะเอารูปใส่ข้างหลัง โอเคโอเคนอนเลยนอนเลย ไม่เห็นน้องโดมนอนน่ะ โอ้ยร้อนมาก แต่อย่านินทานะจอด <laughs> ไม่ได้นินทาใครหรอก ไม่มีเพื่อนให้นินทา อืม แล้วไปกินก่อน กินก่อนยัง ไม่มีใครไม่มีเพื่อนมาให้นินทา
ตัวอักษรสามารถพาฉันไป สถานที่ที่ไกลมาก
ว่าไลฟ์เฉพาะวันเสาร์อ๋อ 4 โมงเย็น ไปหาที่คลิปหลังบ้านได้อ๋อจ้าจ้าพี่เพน เอานะจันมาทักผมด้วยอ๋อเหรอโอเคลืม
ช่วงเวลาที่เหมาะสม
แป๊บนึง
ทำให้เขาลำบากมากเกินไปเผชิญหน้ากับภรรยา
นี่ ทำไมมันไม่ขึ้นคอมเมนต์เดี๋ยวแล้วใหม่
จริงๆ แต่หากนางไม่ได้
เดี๋ยวนะจันพักก่อน
แนะนำให้ฉันหน่อยสิทำไม
มันไม่ขึ้นคอมเมนต์ให้เดี๋ยว
ก็พอ
เครื่องนะจันมันช้า สวัสดีค่ะเจ้อุไรพี่นาลีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นาลีเดี๋ยวนะสวัสดีน้องโดมก่อนสวัสดีครับน้องโดม <laughs> จอดข้างบนเนี่ยอย่าหลับแล้วกันเดี๋ยวนินทา พี่นาลีเหยียบแอบขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นาลี
เธอไปสัมภาษณ์นะ
พี่เพนเปิดวันไหนนะวันเสาร์4 โมงเย็นนะสวัสดีค่ะพี่โกศลขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่โกศล น้องอามนะจันทานข้าวอย่างเนี้ยกำลังจะกิน <laughs> ไปต่อภาษีมากำลังจะกิน น้องอามก็สวัสดีครับพี่โกศลคุณศรีวงศ์ก็ทักทาย อะไรเนาะไลฟ์ เลิฟ13ค่ะแม่โกศลพี่โกศลเนาะเรียกพี่แล้วกัน พี่นาลีก็แม่โกศลสวัสดีค่ะ คุณศรีกรุงก็หัวใจกอดกอด พี่เจวีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจวี
มาสมัครงานแล้ว
พี่วีเนาะ
ยากหันมาสมัครงานแล้ว
ทำไม่เป็นเฉพาะไฮไลท์แหละกดตรงไหนสี่เหลี่ยมเหรอเขาบอกกดสี่เหลี่ยม
มาสมัครงาน
กดก่อนได้ไหมไฮไลท์กดสี่เหลี่ยมใช่ไหมเดี๋ยวลอง <laughs>